เฮ้ยพ่อหนุ่มคนนี้ ทำไมมือไม่อยู่ตรง control เลยทุกคนดูอยู่ตรงไหนไม่รู้เลย <laughs> นิ่มๆฮะดี อมตะ เอส สองร้อย ครับผมคันนี้สวัสดี เอฟ ซี ชาว Farming Simulator ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง น้าป๊อป สามดี นะฮะสำหรับวันนี้เราก็อยู่เกมนะครับผม Farming Simulator ยี่สิบสอง นี่เองนะครับผมนะฮะก็ อี พี นี้ผมจะพาทุกคนมาดูรถเกี่ยวศักดิ์พัฒนาอมตะ ปี สี่ นะครับผมไม่ใช่นะครับผมตัวนี้เป็น เอส สองร้อย นั่นเองนะครับผมนี่นะครับก็มากับเทเลอร์จิก้า อ่าจิก้า สามหกศูนย์ครับผมนะฮะตัวนี้เป็นสิบสองล้อนะครับผมนะฮะคันนี้ก็เป็นรถน้าป๊อปนะฮะ modify ขึ้นมานะครับแล้วก็ เป็น ดีไซน์ของน้าป๊อปเลยนะครับผมนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูรถเกี่ยวครับผมคันนี้เป็นอ่าเจ้าศักดิ์พัฒนานะครับผม เอส สองร้อย นะครับผมมาในโทนของสีเหลืองออก ส้มๆนะท่านผู้ชมครับผมนะฮะแล้วก็เฟรมนี้ดำครับผม ส้มตัดดำนี่ก็คือว่าดุดันนะครับผมนะฮะนี่ สวยงามเลยครับวันนี้นะฮะ เข้ากับตัวเทรลเลอร์เลยนะสิบสองล้อนี่เหมาะมากเลยนะทุกคนนะครับผมนะฮะนี่ พาดูรอบๆก่อนนะครับ นี่วันนี้เราก็ยังอยู่กับ map เดิมฮะ map ไทยครับผม map เหมือน map ไทยฮะ กับข้าวของเรานะผมนะไม่เกี่ยวข้าวนะครับนาน้ำนะครับผมนะนี่ก็ น้ำกำลังมาครับเร่งมือกันหน่อยครับผมนะฮะนี่ <laughs> นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะเอารถลงก่อนแล้วกันนะครับผมนะฮะอ่าขึ้นรถคันนี้แล้วก็ กลางบันไดฮะ นี่ ขยับรถหน่อยครับ อืม อ่ะเดี๋ยวเรา ขึ้นไปเอารถเกี่ยวลงก่อนนะครับ นี่เล่นในสมจริงกันหน่อย กระโดดขึ้นตรงนี้เลยนะครับ <laughs> เออเป็นไง บอกเลยว่าคันนี้เสียงครับผม ยังโหดฮะ remap มาใหม่เลยครับผมนะเสียงโบแบบหวานๆเลยนะฮะเป็นยังไงไปชมกันเลยนะครับ นี่ฮะ เดินหอบแล้วก็โบหอนตามด้วยทุกคนนะโว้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 เลยนะฮะผมนะฮะโอ้โหสุดจัดครับวันนี้ ไม่ธรรมดาครับผม <laughs> อ่ะ เอารถลงก่อนแล้วกัน กระดกกระดกฮะ เฮ้ยพ่อหนุ่มคนนี้ ทำไมมือไม่อยู่ตรง control เลยทุกคนดูอยู่ตรงไหนไม่รู้เลย <laughs> นิ่มๆฮะดี อมตะ เอส สองร้อยครับผมคันนี้ ตอนนี้ทำล้อแท็กมาใหม่นะทุกคนนะครับ นี่ล้อแท็กดู สมจริงครับรับ roller พอดีเลยนะฮะ เอ๊ตรงนี้มืดนะครับผม นี่โอ้โหสวยงามเลยทีเดียวฮะ ตัวนี้ก็เป็นกางร่มแบบแอนิเมชันเหมือนเดิมครับผมเลยนะฮะอ่ะกางอุ้มฮะ สวยงามครับผม ศักดิ์พัฒนา เอส เอส สองร้อยครับผมนี่ modify โดยน้าป๊อป สาม ดี ฮะ ต้องใส่โลโก้ไว้ข้างหลังด้วยนะครับผม การคุณเอาแบบอ้างนะฮะ <laughs> นะครับผม นี่ครับ คันนี้ก็ ปรับรูปทรงใหม่ฮะลดปากเกี่ยวลงทุกคนนะครับผมแล้วก็ปรับ ให้มัน ดูแบบเข้าสัดส่วนนะทุกคนนะฮะตัวนี้ความกว้างปากเกี่ยวมันสองเมตรเองนะครับผมเป็นรุ่นเล็กนะฮะรุ่นเล็กคันนี้ไม่ใหญ่มากครับ เป็นรุ่นเล็กนะฮะนี่แต่ก็ เทียบจากคนแล้วครับไม่เล็กเท่าไหร่นะ <laughs> นะฮะอ่าประมาณนี้โอเค เดี๋ยวเราเปิดปากเกี่ยวกันเลยครับผมวอร์มก่อนวอร์มก่อน วอร์มหัวก่อน ไปฮะ มาลงตรงนี้เลยนะ อืมค่อยๆค่อยๆ คันชักอยู่ด้านไหนด้านขวาฮะ เราต้องวนวนขวาครับผม คันชักอยู่ด้านไหนวะมองไม่เห็นเลยอะ มีเปล่าวะรุ่นนี้ อ๋อมันอยู่ด้านในฮะ <laughs> เอ้ยคันชักอยู่ด้านในได้ไงวะเนี่ย บักเล็กน้อยครับผม ไม่ค่อยได้เก็บรายละเอียดเท่าไหร่ฮะ ไปไปครับ วนวนวนขวาก่อนวนขวาก่อนคันชักอยู่ด้านซ้ายฮะ ป้องกันการชนคันนานั่นเองครับผมเฮ้ย อือเสยเสยฮะ มุมนี้ไม่ค่อย work ฮะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเวลาสักหน่อยเอาเป็นเที่ยงทุกคนฮะเงามันได้พอดีเลยฮะ ถ้าทำคลิปนี่แนะนำว่า เลือกตอนเที่ยงนะ ให้เลือกตอนเที่ยงครับผม นี่ครับ เงามันจะได้ไม่โดนครับ ถ้าเวลาอื่นนี่ เวลาหมุนกล้องไม่สวยเลยผมไม่ค่อย happy เท่าไหร่ฮะ <laughs> เอ้เกียร์แบบสมจริงเลยนะตัวนี้ เสยเสยครับแล้วก็หมุนนะ ไปครับจวดจวดเลยฮะ แม่เกี่ยวเร็วเกินไปเปล่า เดี๋ยวผมให้เดินออโต้ฮะแล้วเราก็ปรับความเร็วเอาครับ นี่ ประมาณนี้ทุกคนนะครับผม วิ่งเร็วเกินนี่ดูไม่สมจริงฮะ อ่ะดูมุมมองคนขับอือหือ ปรับมุมกล้องนิดนึงฮะ มันเหมือนมันใหญ่ไปอ่ะ เออนี่ ห้าสิบไม่ค่อย work ฮะ เอาหกสิบองศาอะไรกันครับผม อ่าประมาณนี้ เจ็ดสิบนี่มันกว้างไปทุกคน ผมนั่งตรงกลางรถนะฮะ แล้วปากเกี่ยวมันจะอยู่เยื้องๆนิดหนึ่งนะ ที่จริงไม่น่าใช่แบบนี้ <laughs> ตรงมุมเก็บยากทุกคนนะปล่อยไว้นิดนึงแล้วกันนะครับให้เจ้าของมาเก็บให้หน่อยนะฮะเดี๋ยวมันจะ เสยครับเสยคันนาฮะ <laughs> นี่สวยจัดสวยจัดครับผมมุมนี้ฮะ นี่มันแต่สิบล้อดีกว่าไม่ใช่แต่รถเกี่ยวเนี่ยฮะ แต่รถเกี่ยวมันต้องก้องก้องไงปั้นปั้นปั้นเลยนะทุกคนนะ <laughs> คันนี้เป็นรุ่นเล็กนะผมอุ้มก็ประมาณสองตันฮะ ข้อมูลจริงผมไม่ค่อยรู้นะฮะนี่ผม กะเอานะฮะ รถเล็กก็ไม่น่าบรรทุกได้เยอะนะครับผม <laughs> ข้อมูลผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับไปทางค่ายด้วยนะฮะ ก็ เป็นแค่รถจำลองนะผมจำลองรถ เกี่ยวนะครับผมนี่ยก ถ้าเข้าไม่ล้มก็ยกสูงหน่อยครับผม นี่ ได้ปัดเอาแค่ อืมข้าวจริงๆครับผมนะฮะ จะได้ฟางไม่ต้องออกเยอะครับผม <laughs> อมตะปีซีครับผม ดูเหมือนว่าอุ้มมันใหญ่นะครับผม สังเกตว่าศักดิ์พัฒนาเขาชอบทำอุ้มแบบ บานออกครับผมบานออกข้างบนนะครับ ก็ทำให้แบบว่า มีเนื้อที่ที่เยอะกว่าครับผม เยอะเยอะเยอะขึ้นนะผมอ่า จากตัวรถตรงๆนะตรงๆก็มันจะเหมือนมันเล็กไปฮะ อันนี้ก็เป็นรถ รถโรงงานครับผมนะผลิตในโรงงานฮะ ก็จะเป็น standard เรื่องความปลอดภัยฮะสังเกต cover จะรอบคันเลยนะผม ไม่มีการปล่อยให้ พุลเล่หรือว่าสายพานอยู่ข้างนอก นะครับผมว่าเสี่ยงกับอันตรายนะครับมันจะดูด คนเข้าครับ ออกข่าวทุกปีฮะ ที่ก็เห็นเป็นเด็กก็น่าสงสารนะครับผมนะไปนั่งเล่นรถเกี่ยวฮะแล้วก็ เกิดอุบัติเหตุนะครับผม อันนี้ ในเรื่องของเครื่องจักรมันหมุนนะฮะ ไม่สามารถแบบว่า หยุดได้ทันครับมันแป๊บเดียวจริงครับผมนะฮะ โอเคครับผม หมุนฮะ นี่ต้องวนกลับแล้วนะครับผม อือติดอะไรอ่ะหมุนช้าจังเลย <laughs> วนอันนี้ได้ก็ประหยัดเวลาทุกคนนะ นี่ไปฮะ แม่ไม่รู้ว่าความจุอุ้มใส่ไว้ที่เท่าไหร่ครับผมอันนี้เกี่ยวแบบว่า สองรอบเนาะไม่น่าเต็มง่ายครับผม นี่ สวยงามครับมุมนี้อื้อหือดูสมจริงเลยทุกคน เย้ยไปไหนเนี่ย เดี๋ยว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  มีการสะบัดเล็กน้อยฮะ นี่ สวยงามฮะ ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไม่ได้เล็งให้มันตรงนะผมก็จะไปแบบนี้นะ ต้องถอยต้องถอยครับ ไม่ได้เลยฮะ มันเลี้ยวแรงทุกคนผมบิดนิดเดียวนะ ต้องค่อยๆจิ้มฮะ ไปครับผม แม่ ไม่เต็มง่ายฮะ หนึ่งอุ้มคลิปนี้ยาวนะดูทุกคน ยาวแน่ๆฮะ ถ้ากดให้มันวิ่งออโต้นะครับผมกดเลขสามนะฮะแล้วก็ลดความเร็วก็คือเลขหนึ่งกับเลขสองนะครับผมนะ บน คีย์บอร์ดนะครับผมตรงไม่ใช่ numpad นะ ตรงแถว แถวบนของคีย์บอร์ดนะครับผมนะ ลองจากปุ่มฟังก์ชันของ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับผมนะฮะ ก็จะอยู่แถวนั้นนะครับผมนะลองกดดูฮะใครที่มือใหม่ครับหัดเล่นเนี่ย เอ้ยไปครับจวดจวด ผมว่ามีอะไรผิดพลาดแน่นอนเรื่องอุ้มฮะเพราะว่าเต็มช้ามากเลยครับ มันยังอยู่ที่เดิมอ่ะ <laughs> เออ เอาเลยฮะเราเก็บแบบสมจริงทุกคนเนี่ยเก็บไปเรื่อยครับ เก็บเวลเก็บเวลฮะ เฮ้ย แล้วจะกดเปลี่ยนมุมกล้องครับกดผิดนะครับผม ไปครับไปต่อ นี่ เราจะเล่นในสมจริงก็ต้อง อยู่หน้าแบบ มุมมองคนขับนั่นเองนะฮะ <laughs> จะได้เล็งเข้าได้ฮะ ได้ จดจานจดจานครับผม ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะผมจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะแล้วก็ ฝากติดตามเพจด้วยแล้วกันนะครับใครที่สนใจหมดก็ ทักทายไปที่ทางเพจได้เลยนะครับผมนะฮะ ก็ตอนนี้ก็รับรับสั่งทำนะครับผม รถตามแบบฮะ ก็มีหลายเจ้าครับผมที่ มีรถจริงๆครับผมให้ผมมาแกะแบบทำฮะก็ ย้อนไปดูคลิปได้ครับ แบบรถจริงมาให้ครับผมจัดให้เลย ก็จะมีแค่คันเดียวนี่ครับผมนะฮะ ในประเทศไทยครับ ไปไปจวดจวดจวดฮะ แหมจะเอาหนึ่งอุ้มฮะ เอาหนึ่งอุ้มให้ได้วันนี้ <laughs> ขึ้นมาหน่อยครับผมโอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวฮะวันนี้ เกี่ยวทั้งวันแน่นอน เดี๋ยวลอง ให้ เอ ไอ เกี่ยวฮะโอ้ได้ได้ทุกคนนะ นี่คนเกี่ยวไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ อ่ะเอาพ่อหนุ่มคนนี้แล้วกัน ผมเลือกคนเกี่ยวแบบ หล่อๆสักหน่อยเลย นี่เด็กฮะ นี่ก็ผู้หญิงครับผม อ่าหล่อสุดแล้วครับผมคนนี้นะฮะต้องพ่อหนุ่มคนนี้นะฮะ <laughs> อ่ะมันจะเกี่ยวได้ตรงให้เราครับผมตอนนี้เราก็ อ่ะตรงอยู่ตรงอยู่ได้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 ที่นะได้ที่นะ เอ้ยเราก็วิ่งจับหนูครับผม อ่ะลูกพี่ เอ้ยวิ่ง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 เอ้ยไหนไหนไหน <laughs> เฮ้ยรอตรงนี้เลยมาสิ มีไหม ไม่มี <laughs> เออ นี่ เราต้องยืนดูฮะเราต้องยืนดู อือมันเสียอย่างเดียวฮะ เวลา เอ ไอ มันกลับรถเนี่ย มันเหยียบข้าวนะ <laughs> เออเว้ย มันไม่วนนะครับผมแต่ว่าเราตั้งแบบให้มันเดินวนได้ฮะแต่ผม ไม่ค่อยสะดวกครับผม ทำไม่เป็นนั่นเองนะฮะ นี่อ่ะไปขึ้นไป ขึ้นไปสิงในรถเลยนะฮะ <laughs> ไอ้โอ้ยเท่มากเลยคนคนนี้ แหม ยาวๆครับงานนี้ แล้วลองปรับเป็นความละเอียดแบบสูงสุดนะฮะ นี่ very high เลยครับผม โอ้ ไม่แตกต่างเท่าไหร่ฮะ <laughs> เพื่ออะไรเพื่ออะไร ไม่แตกต่างเท่าไหร่ครับ นี่เกี่ยวน้อยจังครึ่งดอกเองเนี่ย ครึ่ง ครึ่งปากเองครับผมนะฮะ เดี๋ยวดูตอนมันวนกลับนะครับ ว่าอีกฝั่งหนึ่งมัน เข้าไปเยอะหรือเปล่า เพิ่มสปีดให้หน่อย นี่ อืมดูเสียงครับผม เออนี่ฝั่งนี้วนออกข้างนอกหน่อยเมื่อสักครู่นี่โอ้โหเหยียบข้าวเลยครับ นี่เข้าแบบเอียงฮะแล้วก็หมุนโอ้เท่จัดลูกพี่ เท่ากันเลยครับ นี่สายด้วยเป็นไง โอ้อย่างเท่ <laughs> เออเออ จ้าบมากเลยฮะ แหม จาบในรุ่นไหนวะเนี่ยเออ <laughs> ไม่ต้องบอกอายุเลยฮะจาบฮะ สายครับผมไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรครับ น่าจะเป็นที่ ตัวรถ มันไปติดอะไรหรือเปล่า สวยงามครับคันนี้ ใกล้เต็มแล้วฮะน่าจะอีกรอบหนึ่งคนนะ เนี่ยฝั่งเนี้ยมันไม่วนไปฝั่งนู้นเลย เดี๋ยวลองดูผมว่าน่าจะเก็บ ให้มันน้อยไปครับต้องเก็บตรงนี้อีก ให้มันเข้าไปอีกรอบหนึ่งครับ มันหมุนไม่ได้ครับผม ไม่งั้นมันก็จะวนขึ้น อ่าคันนาฮะ เริ่มหนักครับผมหมุนหมุนหมุนยากแล้วฮะ เริ่มหมุนลำบากแล้วฮะหมุนแท็กลำบากแล้วฮะ เลี้ยวครับผมเลี้ยวลำบากไม่ใช่หมุนแท็ก <laughs> เริ่มตึงเริ่มตึงฮะ นี่ พ่อหนุ่มหมวกแดงคนนี้ฮะ นี่ชำนาญการเกี่ยวครับผม ได้พ่อหนุ่มหมวกแดง อ่ะ เปิดไฟสักหน่อยนี่สะท้อนงามครับผมสมจริงมากครับ อืมควันควัน โอเคครับผมเตรียมอุ้มเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรารอรถมาครับผมนะฮะ ก็ อ่ะรอ ฝั่งนี้แล้วกันทุกคนนะผมนะ นี่ อ่าครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปขับรถ สิบล้อมาแล้วกันนะฮะ นะครับมาแล้วครับผม ไม่รู้ว่าเทได้เปล่านะมันต่ำนะครับผมนะฮะ รถเราก็ไม่ลงไปซะด้วยนะฮะ ไม่ได้ผมต้องปีนฮะต้องปีนขึ้นไปก่อน ต่ำเกินครับ นี่ ปีนไหวเปล่า ไม่น่าไหวครับผม <laughs> เดินที่มันสะดวกสะดวกดีกว่าฮะ นี่ ไม่หมุนลำบากนะหนักครับผม เอายังไม่ถึงเลยเทแล้ว <laughs> โอเคครับผมนะนี่อ่ะเทข้าวกันครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนนะลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าใครอยากชมไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยเนี่ยผมนะฮะ ก็จะอัปเดตรถเกียร์ใหม่ๆให้ทุกคนได้ดูกันนะผมก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม